สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ ที่หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านวูสตันนะคะ จังหวัดเบดฟอร์ด อยู่ไกลจากลอนดอนประมาณ 45 นาทีนะคะ มาจากมอเตอร์เวย์ ป้าจะชอบบ้าน ทรงสไตล์เก่าๆหน่อย ก็เลยจะหาถ่ายบ้านเก่าๆ บ้านที่อายุหลายร้อยปี ตอนช่วงถ่ายนี่ตอนช่วง summer นะคะ ยังไม่ได้ล็อกดาวน์โควิด ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหาร อาหารอร่อยมากค่ะ ที่ตรงที่มีเรือนี่ป้าเลยมาที่เลทันบาเซิร์ต
ดูบรรยากาศนะคะ ริมน้ำ กับร้านอาหาร เดี๋ยวป้าจะต้องเข้าไปถามว่ามันมีโต๊ะว่างป่ะนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ล็อกดาวน์นะคะ
วิวดีมาก เรือยาวสุดนู่นเลยนะ
แล้วก็ขับรถวนมาดูบ้านเก่าอีกที่หนึ่ง ถ้าน้องๆที่มารับชมคลิปป้าชอบก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ